ขั้นแรกเนี่ยก็คงเหมือนคนทั่วๆไปที่ว่าใช้ดินสอเนี่ยวาดบนกระดาษ พอวาดภาพร่างต้นฉบับเสร็จปุ๊บเราก็ตัดเส้นด้วยปากกาหมึก บางคนอาจจะใช้ปากกาจุ่มหมึก G Pen แบบญี่ปุ่นหรือว่าอะไรแล้วแต่หรือว่าบางคนอาจจะใช้ Pigma ซึ่งพอตัดเส้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะสแกนภาพต้นฉบับเนี่ยที่เป็นแผ่นเนี่ย เข้าไปในคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะตกแต่งภาพต่อด้วยโปรแกรม จะเป็น Photoshop จะเป็น Illustrator หรือจะเป็นอะไรแล้วแต่ในการสร้างงานออกมาให้มันสมบูรณ์เสร็จแล้วเราก็เซฟเป็นไฟล์ แล้วก็ส่งให้กับทางสำนักพิมพ์ทางโรงพิมพ์หรือใครก็แล้วแต่ที่รอรับช่วงงานต่อครับ หลักๆก็แค่นั้นอันนั้นคือขั้นตอนการทำงานในสมัยก่อนสมัยนี้ ขั้นตอนการทำงานผมก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน ก็พยายามลดขั้นตอนในการทำงาน ก็คือว่าจากที่เคย วาดร่างภาพแล้วตัดเส้นด้วยปากกา ผมก็ วาดภาพ โดยที่ไม่ตัดเส้น ก็คือใช้เส้นดินสอวาดให้มันละเอียดละเอียดเข้าไว้ให้มันสวยสมจริงที่สุดสมบูรณ์ที่สุดเหมือนตัดเส้นด้วยปากกาแล้วก็สแกนเข้าคอมไปแต่งภาพต่อเลยก็คือว่าตัดขั้นตอนของการตัดเส้นไป